เมื่อเรามองไปยังเส้นทางชีวิตของแต่ละคนความหมายนั้น ไม่ได้อยู่ที่จุดเริ่มต้น หรือจุดสิ้นสุดแต่มักจะอยู่ที่เส้นทางที่เราก้าวเดินในระหว่างนั้น การเข้าสู่วัยเกษียณอาจถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หลายคนอาจมองว่าเป็นจุดจบของการทำงาน แต่จริงๆแล้ว นี่เป็นโอกาสอันล้ำค่าให้เราเปิดใจ และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่จะมาช่วยเติมเต็มชีวิตของเราในแบบที่ไม่เคยคิดมาก่อน หลายคนอาจรู้สึกกลัวหรือกังวลกับคำว่า เริ่มต้นใหม่ เพราะมันหมายถึงต้องออกจากความคุ้นเคยที่เคยเป็นความปลอดภัย และความคงที่แต่แท้จริงแล้ว การเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยเกษียณเป็นเหมือนโอกาสในการเขียนบทใหม่ ให้กับชีวิตคุณนั่นคือเวลาที่จะค้นพบความสุขในสิ่งที่คุณชื่นชอบอย่างแท้จริงหยุดพักจากความเครียดและความวุ่นวายของงานได้เวลาที่จะตั้งใจให้กับความฝัน และความสนใจที่บางครั้งอาจถูกละเลยไปเมื่อชีวิตเต็มไปด้วยภาระต่างๆ จากจิตใจของนักจิตวิทยาผู้เข้าใจลึกซึ้งการเริ่มต้นในวัยเกษียณไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางวัตถุประสงค์เท่านั้นแต่เป็นการรับเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและวิถีชีวิตการรับเปิดตัวเข้าสู่โลกใหม่ๆนำมาซึ่งความรู้สึกของความเป็นเจ้าของในชีวิตเป็นการสาริมสร้างความภาคภูมิใจในตัวเองการที่เราเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆจะช่วยให้สมองยังคงทำงานอย่างแข็งแรงมีความคิดสร้างสรรค์และความสุขก็จะเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ได้ใช้เวลาสำคัญในสิ่งที่ชอบและมีความหมายในชีวิต ในมุมมองของจิตวิทยาการมีจุดมุ่งหมายใหม่ๆ ในช่วงวัยเกษียณสามารถช่วยลดความรู้สึกเหงาและความวิตกกังวลซึ่งมักเป็นสิ่งที่ตามมาเมื่อเราหลีกเลี่ยงความเปลี่ยนแปลงหรือไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปการหาเป้าหมายใหม่เช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการอาสาสมัครการเริ่มต้นทำกิจกรรมที่เราไม่เคยได้ลองมาก่อนสามารถสร้างความรู้สึกของความสำคัญและคุณค่าในตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดใจให้กว้างอย่าให้ความกลัวและความกังวลมาขวางกั้นความสุข ในช่วงเวลาสำคัญนี้เพราะชีวิตไม่ได้จะบอลงที่วัยเกษียณมันคือจุดเริ่มต้นของการสอร้างความสุขและความหมายที่ไม่สิ้นสุดเมื่อเราสามารถยอมรับและพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างเต็มใจชีวิตก็จะกลายเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสมากกว่าที่เราคิด ดังนั้นในทุกการเปลี่ยนแปลงจงมีใจที่เปิดกว้างและมองโลกในแง่ดีเพราะการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่คือการเติบโตในแบบที่เราเลือกเองและในที่สุดเราจะได้ค้นพบว่าช่วงเวลาของวัยเกษียณเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวังความฝันและโอกาสใหม่ๆที่รอคอยให้เราไปค้นพบอย่างไม่รู้จบ หลายคนอาจมองว่าช่วงเวลาหลังวัยเกษียณคือจุดจบของเส้นทางชีวิต แต่ในความเป็นจริง นี่คือโอกาสใหม่ที่จะค้นพบตัวตนและความหมายในชีวิตอีกครั้งการเข้าใจคุณค่าในตัวเองเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ชีวิตหลังเกษียณเต็มไปด้วยความสุขและความพึงพอใจไม่ใช่เพียงแค่การหยุดพัก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งใหม่ที่มีความหมายอย่างแท้จริง หลายคนอาจรู้สึกว่าสิ้นสุดความสามารถหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้ว ในสังคมแต่ในความเป็นจริงคุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่หรืองานที่ทำมาตลอดชีวิตต่อแต่เป็นสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณเองความสามารถที่สะสมไว้ผ่านประสบการณ์ช่วงเวลาที่คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และความสุขที่สามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณมีความหมายในสายตาของผู้อื่นและแน่นอนในสายตาของตัวคุณเองด้วย การค้นพบจุดหมายในชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเพียงแค่คุณเปิดใจให้กว้างรับฟังสิ่งที่ตัวเองสนใจหรืองานที่เคยทำแล้วรู้สึกมีความสุขลองย้อนนึกถึงความฝันในวัยเยาว์หรือกิจกรรมที่เคยทำแล้วรู้สึกเต็มอิ่มจากนั้นค่อยๆจับมือเองในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่การเข้าร่วมกลุ่มทำกิจกรรมที่ชอบหรือแม้แต่การอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นการมีเป้าหมายเล็กๆที่มีความหมายต่อใจจะทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยคุณค่าและความภูมิใจในตัวเอง ความสุขในชีวิตหลังเกษียณไม่ได้วัดจากการมีสิ่งของมากมาย หรือความสุขชั่วคราวที่ลอยเข้ามาแต่เป็นความรู้สึกที่แผ่ซ่านจากความเชื่อมั่นในตัวเองที่ได้รับการฟื้นฟูและเติบโตขึ้นการได้มีโอกาสทำสิ่งที่คุณรักทำให้คุณรู้สึกว่ายังมีชีวิตที่มีเป้าหมายและยังคงสามารถสร้างผลกระทบดีๆให้กับคนรอบข้างได้ลองคิดดูสิว่าบางทีความสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตอาจไม่ได้มาจากการความสมบูรณ์แบบของชีวิตแต่เป็นจากความรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีคุณค่าและความหมายที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะความงามของช่วงหลังวัยเกษียณคือโอกาสให้คุณได้กล้าที่จะเปิดประตูใหม่ๆ ในชีวิตนึกถึงสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขแล้วลงมือทำมันตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้การเล่าเรื่องราวในวัยเยาว์ให้คนรุ่นใหม่ฟังหรือแม้แต่การเขียนบันทึกความทรงจำต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นการเติมเต็มความสุขที่มาจากภายในใจของคุณที่สุดแล้วความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่จำนวนปีที่คุณผ่านมาแต่คือคุณค่าและความสุขที่คุณสร้างขึ้นในแต่ละวันต่างหาก ดังนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองค้นพบและสร้างสรรค์ความหมายให้กับชีวิตช่วงนี้เพราะชีวิตหลังเกษียณเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ค้นพบคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริงแล้วปล่อยให้ชีวิตเต็มไปด้วยความสุขและความหมายที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและภารกิจต่างๆการใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างมีความหมายไม่ใช่เรื่องง่าย แต่กลับเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความสุขและความสมดุลให้กับชีวิตของเราได้อย่างลึกซึ้งลองนึกภาพดูว่าทุกช่วงเวลาที่เราสร้างสรรค์กิจกรรมที่ทำให้ใจเรารู้สึกดีขึ้นนั้นกลายเป็นเหมือนการเติมน้ำมันเข้าสู่หัวใจของเราเองแต่คำถามคือเราจะทำอย่างไรให้เวลากลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราอย่างแท้จริง สิ่งแรกคือการตระหนักรู้ในตัวเองแม้จะเป็นคำง่ายๆแต่ก็เป็นกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้เรารู้ว่าความสุขของเราเป็นอะไรบางคนอาจจะพบความสุขในเสียงดนตรีที่ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคนอาจรู้สึกดีเมื่อได้ทำสมาธิหรือจดบันทึกความรู้สึกภายในใจการรู้ว่าอะไรทำให้เราเกิดความรู้สึกดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้เราวางแผนและสร้างกิจกรรมในช่วงเวลาหลังเลิกงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการรังสรรค์กิจกรรมที่เชื่อมโยงกับความชื่นชอบ และความสนใจของเราไม่จำเป็นต้องเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ หรือซับซ้อน เช่นการปลูกต้นไม้ในบ้านการทำอาหารสูตรโปรดเริ่มด้วยสิ่งเล็กๆที่ทำให้จิตใจของเราหายใจออกและมีความสุขได้ทันทีเช่นการจุ่มเท้าลงในน้ำเย็นน้ำเย็นชมพระอาทิตย์ตกดินหรือแม้แต่การอ่านหนังสือที่กลายเป็นบ้านอีกแห่งของจิตใจเรา แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเองและผู้อื่นช่วงเวลากลางคืนหลังเลิกงานเป็นโอกาสดีที่จะได้สัมผัสกับความรักและความอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับครอบครัวหรือลงมือทำกิจกรรมร่วมกันการได้ฟังเสียงหัวเราะและเรื่องราวของคนรอบข้างจะทำให้รู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนี้และความสัมพันธ์เหล่านี้เองที่เป็นแรงผลักดันให้เรามีความสุขและรู้สึกมีคุณค่า อีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยให้ช่วงเวลาหลังเลิกงานเต็มไปด้วยความสุขคือการตั้งเป้าหมายเล็กๆสำหรับแต่ละวันเช่นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการลงมือทำสิ่งที่เคยลังเลหรือกลัวซึ่งเมื่อได้ทำแล้วจะเกิดความรู้สึกของความสำเร็จขึ้นมาทันทีช่วยเติมเต็มความรู้สึกดีและเป็นแรงผลักดันให้กับวันถัดไป สุดท้ายคือการให้เวลากับการพักผ่อนอย่างเต็มที่เพราะร่างกายและจิตใจเราเปรียบเสมือนแหล่งพลังงานหากเราฝืนทำงานหนัก ในช่วงวันเราจะไม่สามารถเต็มที่กับกิจกรรมยามค่ำคืนที่มีความหมายได้การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบเช่นการฝึกสมาธิการฟังเสียงธรรมชาติหรือการปิดจอแล้วเดินเล่นในสวนก็เป็นสิ่งที่ช่วยเติมพลังให้สมองและหัวใจของเรา ในที่สุดแล้วชีวิตหลังเลิกงานไม่ใช่แค่ช่วงเวลาที่รอคอยให้วันสิ้นสุดแต่คือโอกาสสำคัญที่จะสร้างคุณค่าและความสุขให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทำให้ใจอบอุ่นหรือการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความหมายและความสุขอย่างแท้จริง เพราะเมื่อใจเรามีความสุขชีวิตก็จะเต็มไปด้วยพลังบวกที่จะส่งต่อให้กับวันข้างหน้าอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่ยิ้มให้กับชีวิตของเราเองงอ ในช่วงเวลาที่ชีวิตเข้าสู่ช่วงเกษียณหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นการปิดฉากของความเหน็ดเหนื่อยแต่แท้จริงแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพบกับตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ซึ่งเต็มไปด้วยโอกาสที่จะเติบโตและค้นพบความสุขในมิติที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีความท้าทายที่อาจทำให้จิตใจเหนื่อยล้าและเกิดความรู้สึกว่างเปล่าเช่นความวิตกกังวลและความเหงาซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนต้องเผชิญในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมความรู้สึกเหล่านี้ถึงเข้ามาในช่วงเวลาที่ควรจะเป็นช่วงเวลาที่สวยงามที่สุด ในชีวิตมันเป็นเพราะว่าจิตใจของเรายังไม่ค่อยพร้อมที่จะปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นอาจทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีเป้าหมายไม่มีแรงจูงใจให้ก้าวต่อไปซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่ใครก็ตามจะต้องผ่านพ้น แต่ความจริงแล้วการรู้สึกวิตกกังวลและเหงาในช่วงเวลานี้ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอมันเป็นเสียงเตือนจากในใจที่บอกว่าเราควรจะใส่ใจและดูแลตัวเองมากขึ้น นี่คือจังหวะที่เราสามารถใช้จิตใจเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงและเข้าใจตัวเอง ให้ลึกซึ้งขึ้น เช่น การเรียนรู้ที่จะจัดการกับความรู้สึกนี้หรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้ชีวิตมีความหมาย เช่น การออกกำลังกายการฝึกสมาธิหรือการใช้เวลาในการพูดคุย และสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ วิธีเหล่านี้เป็นเสมือนเส้นทางพาเราไปสู่ความรู้สึกสงบและความสุขที่เป็นธรรมชาติในใจ นอกจากนั้นการรับรู้ว่าร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเมื่อเรารับรู้และเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็สามารถจัดการกับความวิตกกังวลและความเหงาได้ดีขึ้น การปล่อยวางและยอมรับความรู้สึกเหล่านี้ก็เป็นการสร้างพื้นฐานแห่งความมั่นคงภายในซึ่งจะช่วยให้เรากลับมามีความสุขในแบบของเราเองอีกครั้ง ในที่สุดชีวิตหลังเกษียณคือโอกาสที่จะได้ค้นหาและเติมเต็มแรงบันดาลใจใหม่ๆ มากกว่าการมองข้าม ช่วงเวลานี้ไปอย่างไม่ใส่ใจลองเข้าใจ และให้ความสำคัญกับจิตใจของเรามากขึ้นแล้ว เราจะพบว่าความสุขแท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้าแต่มันอยู่ในทุกวันนี้ต่างหากที่เราเลือกจะหยิบยื่นให้กับตัวเองการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ อาจจะเป็นเส้นทางที่ท้าทายแต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความงามในทุกย่างก้าวที่เราก้าวไปพร้อมกัน ในช่วงวัยเกษียณหลายคนอาจรู้สึกว่า เวลาที่เคยเต็มไปด้วยงานหน้าที่ และความรับผิดชอบนั้นค่อยๆ ลดน้อย ลงจนบางครั้งความรู้สึกโดดเดี่ยว และเหงาก็เข้ามาแทนที่ ความจริงแล้ววัยเกษียณเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขและความหมายได้อย่างมากมาย การสร้างมิตรภาพใหม่อาจดูเหมือนเป็นเรื่องท้าทายแต่แท้จริงแล้ว มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และสามารถทำได้ถ้าเรารู้เทคนิค และแนวทางดีๆที่จะช่วยให้ฝึกฝน และสร้างความสัมพันธ์เหล่านั้นขึ้นมาอย่างธรรมชาติ หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดคือการเปิดใจและกล้าที่จะออกจากเขตความสบายของตัวเอง ลองหาโอกาส ในการพบปะผู้คนใหม่ๆ เช่นเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมที่สนใจ เช่นคลาสเรียนทำอาหารชมรมอ่านหนังสือหรือกลุ่มออกกำลังกายการทำกิจกรรมเหล่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่การทำสิ่งที่ชอบเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้เราได้รู้จักคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของมิตรภาพ อีกเทคนิคหนึ่งคือการเปิดโอกาสในการสนทนาไม่ต้องกลัวว่าคำพูดจะผิด หรือดูน่าเบื่อคำพูดที่จริงใจ และตั้งใจฟังจะช่วยสร้างความรู้สึกผูกพันและความเข้าใจระหว่างกันได้อย่างรวดเร็วลองถามคำถามที่เปิดโอกาสให้คนอื่นเล่าเรื่องราวของตัวเองเช่น คุณชอบทำอะไรเวลาว่าง หรือมีอะไรที่คุณอยากลองทำในช่วงนี้ สิ่งเหล่านี้จะสร้างความรู้สึกว่าคุณสนใจและใส่ใจต่อคนรอบข้างอย่างแท้จริง อีกปัจจัยหนึ่งคือการแสดงความเมตตาและการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันความรู้สึกปลอดภัย และรู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์เติบโตการแสดงคำขอบคุณ และการชื่นชมในสิ่งดีๆที่คนอื่นทำจะทำให้ความสัมพันธ์นี้แน่นแฟ้นขึ้น และกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหมาย นอกจากนี้การยอมรับตัวเองและแปลงหลายความคาดหวังก็เป็นกุญแจสำคัญในสร้างความสัมพันธ์ใหม่ ในวัยเกษียณหากเรายอมรับความเป็นตัวเองและไม่คาดหวังว่าจะต้องเป็นใครในแบบที่คนอื่นต้องการก็จะเปิดโอกาสให้เราเป็นตัวเองอย่างเต็มที่และสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นธรรมชาติ สุดท้ายย้ำเสมอว่าความสัมพันธ์ไม่ใช่เพียงแค่การพบเจอหรือพูดคุยกันเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของความจริงใจ การให้เวลาและความสนใจอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มิตรภาพนั้นกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายและคงอยู่ในใจเรายาวนาน วัยเกษียณไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่ในโลกส่วนตัวเท่านั้นแต่เป็นช่วงเวลาที่จะเปิดประตูใหม่ ให้กับความสุขและมิตรภาพที่สร้างขึ้นอย่างเต็มใจและใส่ใจซึ่งจะเติมเต็มชีวิตของเราให้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมายมากยิ่งขึ้นการสร้างความสัมพันธ์ใหม่เป็นเรื่องง่าย ถ้าเราเปิดใจและใช้หัวใจเป็นหลักนำทางให้ความสุขและความผูกพันเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหลังวัยเกษียณอย่างแท้จริง ในช่วงวัยเกษียณหลายคนอาจมองว่านี่คือช่วงเวลาที่ชีวิตเข้าสู่ความสงบและสบายใจ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นช่วงเวลาที่อารมณ์และจิตใจของเราอาจเผชิญกับความผันผวนไม่ว่าจะเป็นความเหงาความวิตกกังวลหรือความรู้สึกไม่แน่ใจในอนาคตการดูแลสุขภาพจิตในวัยเกษียณจึงเป็นเรื่องที่สำคัญไม่น้อย เพราะเมื่อเรารู้จักฟื้นฟูและสร้างสมดุลในใจ สิ่งนี้จะส่งผลดีต่อคุณภาพชีวิตของเราอย่างยั่งยืน บางครั้งเรามักจะลืมไปว่าจิตใจนั้นก็เหนื่อยและต้องการการดูแลเช่นเดียวกับร่างกายการให้เวลากับตัวเองเพื่อพักผ่อนเติมเต็มอารมณ์ด้วยกิจกรรมที่ชอบไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือการฟังเพลงหรือการปลูกต้นไม้ล้วนเป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยให้จิตใจของเราได้ผ่อนคลายและรู้สึกสุขขึ้นการมีโลกส่วนตัวที่ดีคือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรารักษาความสมดุลในอารมณ์และความรู้สึกได้ดีขึ้น และอย่าลืมว่าการพูดคุยและเชื่อมโยงกับคนรอบข้างเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญในการดูแลสุขภาพจิตลองสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนสนิทคนในครอบครัวหรือกลุ่มที่สนใจในเรื่องดีว่ากันการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้สึกเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวกลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ให้ความสนับสนุนและความเข้าใจ นอกจากนี้การมีเป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวันก็เป็นวิธีที่ช่วยสร้างความหมายและความสุขให้กับเราทุกวันเช่นการปลูกต้นไม้การทำอาหารเมนูโปรดหรือแม้แต่การลองทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยลองมาก่อนการตั้งเป้าหมายเล็กๆเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกมีพลังและมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แม้จะเป็นช่วงวัยที่หลายคนอาจคิดว่าเหมาะแก่ความสงบแล้วก็ตาม แต่หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีใจที่เปิดกว้างและยอมรับความเปลี่ยนแปลงการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย และเทคโนโลยีใหม่ๆ จะทำให้เราไม่รู้สึกถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทำให้ชีวิตในวัยเกษียณเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความแปลกใหม่ลองเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นการใช้สมาร์ทโฟนการเรียนรู้เกี่ยวกับโลกดิจิทัลหรือกลุ่มกิจกรรมเพื่อสุขภาพจิตเช่นโยคะหรือสมาธิ สุดท้ายความสุขในวัยเกษียณไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเท่านั้นแต่เกิดจากความสุขที่เราสร้างขึ้นในใจของเราเองโดยการรักและยอมรับตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิตการดูแลจิตใจให้สมดุลไม่ว่าช่วงเวลานั้นจะเป็นอย่างไรก็สามารถเติมเต็มความสุขและความสงบให้กับตัวเองได้เสมอ เพราะที่สุดแล้วความสุขที่แท้จริงนั้นเริ่มต้นจากภายในใจเราเองนั่นแหละ